ถูกมากๆนะได้รถปี สิบเจ็ด ชุดแต่งครบขนาดนี้ ผมมีเครื่องมาพิสูจน์ให้ดูด้วย มันต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย ไมครอน วันนี้รถเข้าใหม่นะ คือเจ้า SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสองห้า เกียร์ manual นะ ตัวนี้เป็นตัว จี เอ นะนะสภาพต้องบอกว่าอันนี้ผมเป็นคนรับซื้อเข้ามาเองนะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะใช้งานมาแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้น ผมเช็ครถเข้ามาเองนะ ผม confirm ได้เลยว่าสวยงามมากๆนี่สีเดิมทั้งคันนะผมมีเครื่องมาพิสูจน์ให้ดูด้วยนะรับประกันได้สีเดิมทั้งคันอ่ะกล้องมาดู อ่ะถ้าถ้าสีเดิมเนี่ยมันต้องไม่เกิน มันต้องไม่เกินหนึ่งร้อยไมครอน นะมันนี่มันอยู่แปดสิบห้าไมครอนนี่คือสีเดิม นะผมจิ้มดูทั้งคันแล้วนะรับประกันได้เลยว่าคันนี้สีเดิมทั้งคันมีรอยขูดขีดมีรอยใช้งานมาบ้างนะแต่ว่าถ้าให้ผมเก็บงานเนี่ยผมเก็บให้ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะมาชมตัวรถกัน ต้องบอกว่า ใช้งานมาน้อยมากถ้าใครหา ใครหาเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนลูกค้า ทำจัดมาเต็มเลยนะนะสเกิร์ตมาให้รอบคันเปลี่ยนมงเปลี่ยนแม็กอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะมาดูห้องเครื่องก่อนนะผมยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยผมแค่ ล้างด้านล้างสีด้านนอกแค่นั้นเองนะดูไล่มาเลยฝากระโปรงเนี่ย เดิมหมดนะไม่เคยแกะแก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้านะเดิมหมดทุกชิ้นนะผมรับประกันได้เลยผมดูรถเองกับมือ นะในส่วนของห้องเครื่อง อันนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับนะเสียงเงียบมากนะไม่มีรอยเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้น marking จากโรงงานลองดู marking จากโรงงาน เฮ้ยยังเห็นอยู่ครบๆเลยอะ ฮะผมได้คุยกับตัวลูกค้าเองนะลูกค้าบอกว่าผมก็ใช้งานปกตินี่แหละแต่ว่าผมชอบทำรถนะเพราะชอบแต่งให้มันสวยแค่นั้นเองเครื่องเครื่องไม่ได้ทำนะมาดูกันตัวนี้ได้ไฟหน้าโปรเทคเตอร์มาด้วยนะ นี่ไฟหน้าโปรเทคเตอร์มาดูด้านข้าง ด้านข้างลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะสายที่แบบว่าเอ้ยชอบรถสวยๆนะชอบรถแต่งนะอยากได้เกียร์ธรรมดานะลองมาดูตัวนี้ผมนะเข้ามาดูผมมั่นใจว่า ว่าต้องชอบอ่ะนะสเกิร์ตมีมาให้แล้วรอบคันแม็กนะลงแม็กมาแล้วยางปี สองพันยี่สิบ ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะใช้งานได้ยาวลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งกระจกมองข้างอ่าตัวนี้เป็นสีดำนะมือจับเป็นสีดำมาดู ผมแกะให้ดูนะผมผมเช็คมาแล้ว แต่ว่า รถนะลูกค้าไม่เคยแกะไม่เคยให้ใครดูทั้งสิ้นแรกๆมันจะอาจจะแกะยากหน่อยแต่ว่าอันนี้ผมแกะมาแล้วรอบหนึ่งนะแกะให้ดูกัน นะดูเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คยังเรียงสวยๆเลย รถไม่มีโดนแน่นอนนะสีเดิมสีเดิมผมจิ้มมาแล้วรอบคันอ่าไม่ถ้าไม่มั่นใจผมจิ้มให้ดูอีกที นี่แปดสิบห้า ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยไมครอนเนี่ยแสดงว่าสีเดิม อ่ามาดูประตูสอง แกะให้ดู เหมือนกัน สภาพสวยงามมาก confirm เลยนะใครหาตัวนี้อยู่เนี่ย ต้องรีบนะผมมั่นใจว่า รถเข้ามาเนี่ยสภาพแบบนี้นะคนหาเกียร์ธรรมดาก็ต้องต้องบอกว่ามีเยอะพอสมควรคนที่หาเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็อยากจะเอารถไปแต่งไปอะไรเนี่ยแต่คันนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วอ่ามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังสปอยเลอร์มีมาให้แล้วนะสปอยเลอร์สวยๆเลยสีดำตัดแดงนะตัดกับตัวรถสีขาวอีก ต้องบอกว่า แม่งดูสวยงามมากนะตัดกับตัวด้านล่างนี่มีชุดแต่งท่อคู่มาให้เรียบร้อยแล้ว อ่าดูพื้นที่เก็บของด้านหลังพื้นที่เก็บของด้านหลัง กว้างขวางนะกว้างขวางมากตัวนี้เป็นเป็นรถอีโคนะก็จะเปรียบเทียบกับพวกยาริสพวกอ่าอันเมล่าอะไรพวกนี้นะพื้นที่เก็บของใหญ่พอกันเลย อ่ามีล้ออะไรมาให้นะอุปกรณ์มีมาให้ครบ อ่าเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง ครับฝั่งนี้ อ่าแกะให้ดูเหมือนกันอ่าแกะให้ดูหมดเลย อ่าลองดู รับประกันแน่นอนนะ ผมขายรถขายความชัดเจนนะโดนบอกว่าโดน ถ้าถ้าใครได้ดูคลิปผมอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะ ผมก็จะบอกถ้ามันมีตำหนิตรงไหนมาผมบอกหมดนะขายกันขายกันความจริงนะซื้อขายกันจะได้สบายใจนะสภาพด้านในนะสภาพเบาะด้านในด้านหลังเนี่ยลูกค้าบอกว่าเวลาเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีแค่เขากับแฟนนะด้านหลังนี่แทบไม่เคยใช้งานเลย หรือว่าใช้งานนี่ก็คือน้อยมากๆบางทีมีเพื่อนติดไปด้วยเป็นบางครั้งแค่นั้นเองสภาพนี่ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะภายในเนี่ยดู